สวัสดีค่ะ ดิฉันสายอรุณเวียงคำนะคะ จาก กลุ่มบ้านถักทอ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาค่ะ ทางกลุ่มเรา เป็น เป็นกลุ่มที่ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับตุ๊กตาถักทอ ตุ๊กตาถักทอเรา เป็นตุ๊กตาถักที่ทำจากเส้นด้ายแล้วก็ ใยสังเคราะห์นะคะ เป็นการโครเชต์แล้วก็ knitting ค่ะ เป็นการผสมผสานระหว่างวัสดุ เหลือเหลือใช้นะคะ จึงเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการ ทำผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ น้องถักทอเริ่มต้นจากชุมชนเล็กๆในอำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เกิดขึ้นมาโดยการร่วมแรงร่วมใจของอ๋อยและเยากับเพื่อนบ้านในอำเภอเชียงคำ ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานด้วยความรักความตั้งใจ จนเกิดเป็นความผูกพัน ถักทอเป็นสายใยรักในบ้านหลังนี้ที่มีชื่อว่าบ้านถักทอ น้องถักทอทำจากเส้นด้ายคัตตอนและใยสังเคราะห์ สามารถนำไปใช้ไปซักได้ในถุงตาข่าย จุดเด่นของน้องถักทอก็คือความน่ารักสดใส มีแววตาที่สื่อความหมายทางอารมณ์ ความรู้สึก ด้วยเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่หลากหลายรูปแบบและสีสัน เป็นเป็นตัวสร้างความรู้สึกของผู้ให้และผู้รับ น้องถักทอได้พบปะผู้คนเมื่อปี สองห้าห้าศูนย์ บนถนนคนเดินจังหวัดเชียงใหม่ ในรูปแบบของเด็กผู้หญิงทรงผมหน้าม้า เดินทางเข้ามาในเมืองกับกระเป๋าพร้อมเสื้อผ้าที่มีไม่มากนัก น้องถักทอเป็นที่รู้จักเมื่อปี สองห้าห้าหนึ่ง ในงานนิมมานเหมินท์ ซอยหนึ่ง หรือแนปเก้า ในรูปแบบหน้าตาและทรงผมสามแบบก็คือ ทรงผมหน้าม้า หน้าแหลม และเอฟโฟ และต่อมาเมื่อปี สองห้าห้าสอง น้องถักทอได้มีการพัฒนารูปแบบเสื้อผ้าที่ทันสมัยในสังคมจนทำให้เกิดน้อง ขึ้นมาอีกหนึ่งชื่อคือน้องพอเพียงหรือน้องโมโซ ซึ่งเข้าเข้าเข้ากับกระแสพอเพียง น้องโมโซจึงขอเป็นส่วนหนึ่งในในสังคม ร่วมกันสร้างกระแสความพอเพียง ส่วน สวนกับสังคมที่ทันสมัยและได้เปิดตัวในงานนิมมานเหมินท์ซอยหนึ่ง หรือแนปสิบ อีกครั้ง และต่อมาเมื่อปี สองห้าห้าสาม บ้านถักทอได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ในชุมชน บ้านพระนั่งดิน ตำบลเวียง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา และได้รับโอกาสให้เข้าร่วมในงาน โอท็อป ซิตี้ ออฟ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ น้องถักทอเป็นที่ยอมรับในสังคมไทย และสามารถทำให้คนต่างชาติยอมรับเป็นที่มา จึงเป็นที่มาของตุ๊กตาไทยด้วยฝีมือของคนไทย ทำด้วยความรักและความตั้งใจ ทางบ้านถักทอเราเชื่อว่าผลงานใดๆก็ตามที่สร้างสรรค์ขึ้นมาจากความตั้งใจ จากความรักและเป็นผลงานที่ดีที่บ้านถักทอเราเชื่อว่าทุกๆผลงานที่สร้างขึ้น ด้วยความตั้งใจเพราะสร้างงานคุณภาพ ส่วนความรักสร้างความสุขที่สัมผัสได้ น้องถักทอเราสร้างขึ้นให้ความสุขที่สัมผัสได้ เราเชื่อแบบนั้นเพียงคุณอยากรู้จักน้องถักทอให้มากขึ้น เราก็ยินดีเป็นอย่างมากที่จะแนะนำให้คุณได้รู้จักความสุข ที่สร้างขึ้นจากบ้านถักทอของเราค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะจะมีด้วยกันอาอยู่สามแบบนะคะเรามีด้วยอยู่ด้วยกันสามชื่อนะคะตุ๊กตาของเราจะมีชื่อแรกก็คือน้องถักค่ะน้องถักจะมี รา character ของเขาจะ อยู่ที่ดวงตานะคะดวงตาก็คือจะเป็นตาหลับแล้วก็ตายิ้มค่ะแล้วก็ ความหลากหลายก็อยู่ที่เสื้อผ้าค่ะแล้วก็อีกชื่อหนึ่งก็คือน้องทอค่ะน้องทอนี่ลักษณะของเขาจะเป็นตากลมค่ะตากลมที่บ่งบอกถึงจุดประกายของ ความทอฝันแล้วก็ ความฝันของต่างๆนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือน้องโมโซค่ะน้องโมโซนี่ตาลักษณะของเขาจะเป็นตาขอบดำค่ะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าน้องพอเพียงนะคะทุกตัวจะ ทุกตัวจะมีเสื้อผ้าแล้วก็ accessory ทั้งหมวกกระเป๋าและรองเท้าให้เขาได้สวมใส่นะคะ แต่ละตัวนี้ก็จะ ลูกทำให้ลูกค้าลูกค้าพึงพอใจในส่วนของตุ๊กตาก็คือความหลากหลายของเสื้อผ้าทั้งจุดเล็กจุดน้อยที่เรา ได้ได้นำเสนอให้ลูกค้าได้บ่งบอกถึงความรู้สึกและได้สัมผัสถึงการ ได้สัมผัสถึงตุ๊กตาเรานะคะมันเป็นความสุขที่ สามารถสัมผัสได้ด้วย ด้วยความรู้สึกของผู้ที่ได้พบเห็นจริงๆค่ะ ทางบ้านถักทอเราก็ เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยในการส่งเสริมอาชีพให้ชาวบ้านในชุมชน นอกเหนือจากฤดูฤดูการทำนาหรือทำเกษตรนะคะแล้วก็เป็นอาชีพเสริมอย่างหนึ่งที่ให้ ชาวบ้านได้มีรายได้จาก การถัก ตุ๊กตาแล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็ accessory นะคะเพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่ส่วนมาก เป็นชาวบ้านที่มีฝีมืออยู่แล้วนะคะเราจึง ภูมิใจในส่วนหนึ่งที่ว่าให้ชาวบ้านได้มีรายได้ในการ ในการ ทำงานฝีมือในในร่วมกับกลุ่มบ้านถักทอเรานะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ที่กลุ่มบ้านถักทอเราได้ได้เล็งเห็นคุณค่าของงานงานหัตถกรรมในท้องถิ่นก็คือการการนำเสนอให้ คนอื่นได้รู้จักชุมชนของเรานะคะ จึงเมื่อประมาณปีปีสองห้าห้าสามเราได้ได้รับการแนะนำจากเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนให้เข้าร่วม ในการคัดสรรแล้วก็เป็นร่วมเป็นส่วนหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของชุมชนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาและได้รับโอกาสในในการคัดเลือกคัดสรรให้ได้ให้ได้รับ โอท็อปในการคัดสรรก็คือ สาม ดาว และได้มีโอกาสได้ไปแสดงสินค้าที่เมืองทองธานี และ ทำให้ คนได้รู้จัก ในตุ๊กตาถักทอในนามบ้านถักทอมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันบ้านถักทอเรา มีร้านเป็นช็อปเล็กๆอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นร้านที่ เป็นเป็นแหล่งที่สามารถ ทำให้ลูกค้าชาวต่างชาติ ได้พบเห็นสินค้าของเรา ด้วยเป็นเมืองท่องเที่ยวเราจึงได้รับโอกาส ตรงนี้จาก เมืองใหญ่ๆ แล้วก็ให้ คน ชาวต่างชาติได้รู้จักชุมชนของเราเพิ่มยิ่งขึ้น และแล้วมีอีกที่หนึ่งก็คือในประเทศก็คือที่อำเภอหัวหินที่ ชิคาด้ามาร์เก็ตนะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนได้รู้จักตุ๊กตาของเรามากยิ่งขึ้น ด้วยทั้งชาวต่างชาติแล้วก็ นักท่องเที่ยวต่างๆที่เข้ามาพบเห็นนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือที่ช่องทางที่เราได้ได้รับก็คือการแสดงสินค้าทั้ง ใน การแสดงสินค้าแต่ละปีที่ทางหน่วยงานพัฒนาชุมชนได้จัดทำขึ้นก็คือ งานแสดงสินค้าที่ โอท็อป ที่เมืองทองค่ะ ทางหน่วยงานราชการต่างๆและได้เข้ามาในส่วนของการเข้ามาร่วมแล้วก็มาพัฒนาสินค้าในใน ในนามของคณะกรรมการ เค บี โอ เพื่อเข้ามาพัฒนาสินค้าของเรา ในในส่วนนี้ทางกลุ่มเรา ยินดีแล้วก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เป็นโอกาสส่วนหนึ่งที่เราได้ได้รับจาก คณะกรรมการแล้วก็สู่ส่วนราชการต่างๆในส่วนของการพัฒนาในรูปแบบแล้วก็แพ็กเกจที่ทำให้เราสามารถมีช่องทางหรือว่ามีการพัฒนาสินค้าได้มากยิ่งขึ้นค่ะ